ทุกคนเป็นใครยังไงดูแนะนำหน่อยครับ
ครับผมชื่อวาอินนะครับเป็นมือกีตาร์ครับ
ครับผม
ชื่อดอมครับเล่นคีย์บอร์ดครับ
โอเคคุณดอมคีย์บอร์ด
ชื่อเบอร์ลินค่ะ เป็นนักร้องนำค่ะ
อ่ะน้องเบอร์ลินค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเพลงนะคะ เล่นตำแหน่ง
อ่ะตำแหน่งเลยเหรอคะ
ทรัมเป็ตค่ะ
โอเคค่ะ น้องเพลง
ชื่อกล้องครับเล่นเบสครับ
ครับ
ชื่อกอล์ฟครับกองชุดครับ
ครับผมก็ครับรู้สึกไงบ้างที่เราอยู่ตำแหน่งด้านหลังสุดแล้วเราไม่เคยเจอเบอร์ลินเข้ามาเต้นโยกย้ายเลยนะคะครั้งที่แล้วเคยถามไปแล้วเบอร์ลินรู้สึกว่าน้อยเนื้อต่ำใจจากมือเบสและมือกีตาร์บ้างไหมครับ
ก็น้อยใจอยู่ครับ
แล้วครับไม่น่าเชื่อว่าจะมาพูดตรงนี้เลยนะครับ
แต่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่ได้คิดมากครับ
โอเคผมก็ไม่ได้จะชงอะไรนะครับหรืออยากให้ชงซะหน่อยไหมล่ะครับ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเนาะโอเคโอเคงั้นถามประสบการณ์ดีกว่าเพราะจริงๆต้องบอกว่าเบอร์ลินเนี่ยวงนี้ประกวดกันตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยป่ะจริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับซีซั่นแรกเนี่ยตั้งแต่รุ่นเป็นคลาสรุ่นมัธยม
ใช่ค่ะ
แล้วก็พอมาปีที่2ก็คืออายุเกินแล้วก็มารุ่นบุคคลทั่วไป ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงประสบการณ์ที่ได้จาก The Power Band เล่าให้เราฟังนิดหนึ่งเพราะเราผ่านประสบการณ์มาถึง2ปีด้วยกัน
ก็อย่างแรกเลยค่ะประสบการณ์การซ้อมหนักขึ้นมากๆ
อืม
ด้วยความที่พวกหนูสามคนที่เป็นศิษย์เก่าอะค่ะ
ครับ
เรียนดนตรีแล้วดนตรีมันต้องซ้อมทุกวันอยู่แล้วแล้วนี่มาซ้อมเพลงแข่งแล้วเพลงแข่งมันก็ต้องทำอย่างเต็มที่ทำอย่างเข้มข้นค่ะซ้อม
อืม มันต้องเอามา arrange อะไรกันใหม่อีก
ทุกวันใช่ ซึ่งมันค่อนข้างหนักมากๆ แล้วก็ได้ประสบการณ์เรื่อง sound ด้วย sound ดนตรีที่นี่แบบว่าดีมากๆค่ะ
ครับ
แล้วก็ประสบการณ์เรื่องเพื่อนๆมิตรภาพ ความสนุกในการที่เราได้อยู่บนเวที ได้ใช้ความสามารถตัวเองอย่างเต็มที่ได้ทำสิ่งที่เรารักกับทุกคนค่ะ
อืม ครับ